สวัสดีครับพี่น้องสายล่าทุกท่านนะครับ วันนี้พบผมต้นเอฟกันไทยแลนด์นะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตัว มือสอด คลาสสิกนะครับ มือสอดเดอะคลาสสิกนะครับ ค่ายเอฟกันไทยแลนด์นะครับ รหัส พี ยี่สิบห้า นะ พี ยี่สิบห้า นี่คือจะทำขายปี ยี่สิบห้า นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ แต่ตอนนี้ออเดอร์บางตัวออกไปแล้วนะครับไม่เป็นไรครับ วันนี้เรามาเปิดตัวกันเจ้าตัวนี้เลย มาชมใกล้ๆนะครับ ตัวเมื่อก่อนที่เราเคยทำจะเป็นทรงนี้นะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับ รุ่นแรกๆนะครับ ยิงเลเซอร์นะครับ มา มาเจอเจ้าตัว พี ยี่สิบห้า นะครับ รหัส พี ยี่สิบห้า นะ มือสอดเดอะคลาสสิกนะครับ เป็นไงครับ สวยไหมรูปทรงนะครับ แตกต่างจากเต้าตัวนี้ มากพอสมควรนะ แตกต่างจากเจ้าตัวนี้มากพอสมควรนะครับ ลวดลายนะครับ สีนะครับที่ ค่อนข้างงานค่อนข้างละเอียดขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เรามีทั้งหมดสอง แบบรางนะครับ ตัวนี้เป็นราง มะเฟือง นะ เป็นรางมะเฟืองนะ รางยาวเมตรสามสิบทุกตัวเลยนะ ตัวนี้เป็นราง ราง X นะครับเมตรสามสิบเหมือนกัน ตัวนี้ก็สวยมาแพนใกล้ๆอ่า ตัวนี้ก็สวยนะครับ รูปทรงแตกต่างจากตัวอื่นเลย จากรุ่นรุ่นที่แล้วเลยนะครับ รุ่นที่เคยทำมาเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้เรามี ให้ชม ให้ชมเผื่อใครสนใจนะ ชมดูลวดลายนะครับ ปีกรองรับ roller แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ใครสามารถ ชอบ roller ก็ติด roller ได้เลยนะครับ วันนี้เรามาเปิดตัวกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ชมด้วย แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัว พี ยี่สิบห้า นะครับ มือสอดเดอะคลาสสิก พี ยี่สิบห้า ตัวนี้นะ มันมีน้องเล็กมาด้วยนะ ตอนนี้น้องเล็กจะเสร็จหมดแล้วนะครับ รอรางตัวใหม่นะ มาชม นี่อ่ะเปรียบเทียบไปชม เล็กกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้มินิครับมาชมงาน มาชมงานมินิมือสอดนะ มินิมีมือสอดค่ายเอฟกันไทยแลนด์ของเราตัวใหม่นะครับ สวดทรงสวยนะ รอรางนะครับ ตัวนี้รอรางนะครับ แล้วก็ มือสอดกำคอมินินะครับ เดี๋ยวเปิดตัวพร้อมกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ รอรางตัวนี้รางตัวใหม่กำลังผลิตอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามาเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวมินิกันต่ออ่ะมาต่อกับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test นะครับ test ให้ชมกลุ่มนะครับ ตัวนี้ เป็นตัว standard นะครับ ตัว standard ธรรมดานะ แล้วก็ตัวติด roller นะครับ ไป เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ ตัวแรกของเรานะครับ ตัวนี้เป็นตัว standard นะลูกค้านะ เป็นตัว standard ไกเป็นแบบ กดลงนะครับ นิ่มๆ ทุกตัวนะทุกอย่างนะ ตัวนี้เป็นตัว standard นะครับผมรางมะเฟืองนะ ใครที่ชอบน้ำหนักเบา แต่มันก็เบากันไม่มากครับ ประมาณสองขีดครับไปราง X นะครับ มา ตัวนี้นะครับ สัดส่วนนะครับ เล็งง่ายนะครับ หลังอ่อนใครที่ชอบนะ หน้าไม้หลังอ่อนนะ มาชมความแม่นยำกันครับ อ่ะ นี่นะครับ ตัวเต็มมา เดี๋ยวค่อยฟังราคา ไหน ไหน โอ้ตรงเป๊ะเลยสุกโอ้อยู่ในกลุ่ม อยู่ในกลุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นการ test ครั้งแรก นะครับ อยู่ในกลุ่มด้านบนแบบนี้นะ ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ตัวนี้คือมันอยู่ที่มือผมเองอยู่ในกลุ่มนะครับ แต่อยู่ด้านบนนะครับ กลุ่มมีขนาดหัวนิ้วโป้มือถือว่าไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวไปเจอกันตัวต่อไปครับ เห็นความแม่นยำของเจ้ารางมะเฟืองไปแล้วนะครับ มาชมความแม่นยำของเจ้าตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นราง X นะครับ มือสอด เดอะคลาสสิค พี ยี่สิบห้า นะ เป็นราง X ไม้เนื้อแดงสวยๆเลยนะครับลูกค้า มา ตัวนี้นะครับ น้ำหนักจะเบากว่ารางมะเฟืองประมาณสองขีดนะสำหรับเจ้าราง X ตัวนี้นะครับ มาชมความแม่นยำครับ เอ๊ะวันนี้ test มือเป็นอะไรที่เดียวกันหมดเลย นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มนะลูกค้ากลุ่มมีขนาดฝ่ามือนะครับ ขึ้นมาด้านบนนี้นิดนึงนะครับ วันนี้ test test ระบบนะครับ อยู่บนบนหมดเลยนะครับ วันนี้นะ เป็นที่คนนะครับ เป็นเป็นที่ปืนนะครับ กลุ่มมีนะครับถือว่าผ่านใช้ได้นะครับ ขนาดฝ่ามือปิดมิดขนาดนี้ครับยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันกับเจ้าตัว roller ครับผมไปตัวนี้เป็นตัวติด roller นะครับ ลูกค้า ตัวนี้ถ้าจะเพิ่ม roller ก็แค่สามร้อยห้าสิบบาทนะ ตัวนี้นะ ไกของเรานะ นี่นะครับ ใครอยากได้ไกสองนกก็แจ้งมานะ ต้องแจ้งมาเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ เพราะรุ่นนี้ตอนออกแบบนั้นได้ใส่เป็นไกตัวนี้ไว้นะครับ อ่ะ มา ตัวนี้เป็นตัวติด roller นะครับ อ่ะ roller ก็จะช่วยในเรื่องขึ้นยางง่ายนะครับผม นี่นะ แดงๆแบบนี้เลยนะ มาชม มาดูกุ้มกันนะครับ ว่าผ่านไหมผ่าน อ่ะมาชมครับ วันนี้ยิงแทบจะเท่าที่เดียวกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าผ่านเลยนะตรงกลางเป๊ะเลยนะครับตรงกลางนะครับแต่ขึ้นบนนิดนึงอยู่ในกลุ่มนะกลุ่มมีขนาดนิ้วโป้นะโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะนะ test ให้ชมแล้วความแม่นยำของหน้าไม้ค่ายเอฟกันไทยแลนด์นะครับป้าย เห็นความแม่นยำของเจ้ามือสอดเดอะคลาสสิกค่ายเอฟกันไทยแลนด์กันแล้วใช่ไหมครับ อ่ารุ่นนี้นะครับมีเลือกสองแบบรางอย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะครับใครที่ชอบน้ำหนักเบาก็จะเป็นตัวนี้แต่ผมบอกได้เลยว่าแตกต่างกันประมาณแค่สองขีดเท่านั้นนะสำหรับเจ้าตัวราง X นี้นะครับ อ่ามาทีนี้ท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับตัวนี้เราเปิดกันอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับราคาเดิมกับตัวเก่าเลยแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่น ส่งฟรีนะทุกกรณีนะครับก็คือ สั่งสินค้าตัวนี้หนึ่งตัวชอบตัวไหนก็ได้จะเพิ่ม roller ก็ สองพันแปดร้อย บวก roller สามร้อยห้าสิบ เป็น สามพันสองร้อยสี่สิบ บาท ฟรีส่งฟรีทุกกรณีนะครับส่งฟรีทุกกรณีแล้วก็แถมลูกห้าลูกนะ ยางหนึ่งกระบอกแปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเลือกเอานะครับแล้วก็ยางสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับเลือกได้หนึ่งคู่นะครับท่านชอบไซส์ไหนยังไงแจ้งเข้ามานะครับก็คือว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับก็คือจ่ายเห็นของต้องเห็นของก่อนนะตอนนี้ต้องแจ้งลูกค้าเลยนะว่า มีสั่งซื้อหน้าไม้จากค่ายเอฟกันไทยแลนด์นะครับแล้วก็ มีขนส่งโทรหาให้โอนตาก่อนห้ามโอนเด็ดขาดท่านจะต้องเห็นกล่องจากค่ายเอฟกันไทยแลนด์นะครับถึงจะ จ่ายเงินให้กับทางขนส่งเท่านั้นนะครับ แต่ไงก็ ฝากไว้ด้วยนะเรื่องนี้ฝากเลยนะครับเรื่องขนส่งนะผมย้ำเลยนะ มา เห็นความแม่นยำแล้วท่านใดชอบนะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เลือกสามารถเลือกพันท้ายได้นะครับว่าชอบตัวไหนแบบไหนนะครับแต่ไม้ชุดนี้สีเข้มๆเลยนะครับเข้มๆแบบนี้เลยมาแพงที เข้มๆแบบนี้เลยนะ อ่าสนใจสอบถามเข้ามานะครับเพิ่มเติมได้หรือสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับหน้าไม้ดีๆหน้าไม้สวยๆ เอฟ เอฟ กันไทยแลนด์ครับและที่สำคัญสินค้าของเราก่อนออกโรงงานเรา test ทุกตัวยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ พี ยี่สิบห้า